บทอ่านจากโปรวรสารน,นักบรรุญลูกาบทที่สข้อที่31ถึงข้อที่37เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จลงไปยังเมืองคาเปร์นาอุมเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีทรงสังรร่งสอนประชาชนในวันสบาโตคคำสัง่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังประทับใจอย่างมากเพราะพระวาจาของพระองค์ทรงไว้ซึ่งอำนาจ ในสารธรรมชายคนหนึ่งถูกจิตของปีศาจร,ร้ายสิงร้องตะโกนเสียงดังว่าท่านมายุ่งกับพวกเราทำไมเยซูชาวนาสเสรดท่านมาทำลายพวกเราใช่ไหมฉันรู้ว่าท่านเป็นใครท่านคือองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าพระเยซูเจ้าทรงดุปีศาจและทรงสั่งว่าจงเงียบอกไปจากผู้นี้ปีศาจ หลักชายคนนั้นล้มลงต่อหน้าทุกคนแล้วออกไปจากเขาโดยไม่ได้ทำร้ายแต่ประการใดทุกคนต่างประหลาดใจมากและถามกันว่าวาจานี้คือสิ่งใดจึงมีอำนาจและอนุภาพบังคับปีศาตรร้ายและมันก็ออกไปกิติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปทุกแห่งในบริเวณนั้น